อ่ะมาอีกคู่หนึ่งครับวันนี้ครับยังมีคู่นี้ครับ คู่ที่หกของรายการครับเพชรมรกต ว.สังข์ประไพครับวันนี้เจอกับอุ้ยเสือป้อซูจีบะหมี่เกี๊ยวเป็นการชิงแชมป์ รุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทเวทีลุมพินีครับ พิกัดก็ต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์
ทางด้านมุมแดงนี่มวยเข่าล้วนๆเลยครับ
สามไฟหลังนี่ก็เพชรมรกตชนะน็อกพลังทิพย์นอสีพึ่งยกสี่ครับแพ้คะแนนเพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่เก้าแล้วก็มาชนะคะแนนเพชรอู่ทองอขวัญเมือง
ส่วนมุมน้ำเงินนี่เตะขาต่อยหมัดแรง
กับอุ้ยเสือป้อก็เสมอเด่นคีรีสอสมหมายเสมอสิงห์ทองน้อยปอเตลกุลล่าสุดชนะคะแนนสิงห์ทองน้อยปอเตลกุลมา
เปิดยกสามมาครับอุ้ยเสือป้อก็เดินชนแล้วครับ โดนหักเสียบเข้าไป
ต้องบอกว่าหมดสองยกเนี่ยสถานการณ์ของเพชรมรกตได้เปรียบถึงสามช่วงตัวครับหน้าเสือดีครับมวยโปรโมเตอร์ด้วยครับ
และที่สำคัญนี่รูปร่างแกสูงยาวเหลือเกิน ไม่รู้กินอะไรมาครับตอนคุณแม่เขาท้องเนี่ย
โอ้โหอาจจะกิน อะไรดีล่ะนะสูงเป็นโอ้โห ใน
ถั่วฝักยาวแล้วกัน
ในพิกัดแกนี่สูงเกือบที่สุดเลยครับสำหรับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์เนี่ย
ดูครับ เลยหัวไหล่มันนิดเดียวเองครับทางด้านอุ้ยเสือป้อ เอา
อุ้ยเสือป้อนี่ก็มีความหนักครับความดุนี่
เข่าก็ได้นะ
เข่าได้หมดครับอาวุธครบเครื่องครับ ผ่านเจอกับสิงห์ทองน้อยมาสองครั้งสองคราแล้วก็เสมอครั้งหนึ่งมาชนะอีกครั้งหนึ่ง
ถือว่าหายข้องใจไปเลยครับ
วันนี้ได้ขึ้นชั้นมาเจอกับเพชรมรกตเลยครับ
พยายามจะเดินเข้าเบียดแล้วก็จับตีเลยครับอุ้ยเสือป้อ แต่ยังตีไม่ถนัดครับ เจ้าตัวก็คงรู้แหละครับว่าอยู่ข้างนอกนี่เสียเปรียบนะ
อือหือดูครับเพชรอุ้ยเสือป้อนี่ ยังทำอะไรไม่ค่อยชัดเจนครับถ้าวงในก็โดนจับตีเข่าครับเพชรมรกต เพราะว่าเพชรมรกตนี่แกก็มวยเข่าอย่างเดียวครับ
นี่ครับจะดักเข่าเสียบ
โอ้โหดูครับ
แต่หักมาแต่อุ้ย
โอ้ยมีศอกด้วยครับ
เอาละครับเสียบซ้ายเสียบซ้าย นี่ครับเสียบไปอีกทีนึงโอ้โหแต่แกเสียบคืนมาชาร์จเอา
โอ้ยได้หักมาลูกนี้ครับเสียงเชียร์เริ่มมาครับสำหรับท่านรอง
เอาละครับอุ้ยเสือป้อเริ่มจะเห็นช่องทางเหมือนกัน เอาละครับไล่แขนอยู่แต่โดนเพชรมรกตนี่แกขวางหน้าไว้เลยครับ เสียบขวาเข้าไป เสียบขวาอีกทีครับ
บิดมาครับอุ้ยเสือป้อยังหาช่องไม่ได้ครับโดน จับวงในแล้วเพชรมรกต อุ้ยเสือป้อเสียบ อื้อหือ จังหวะการตีของเพชรมรกตนี่แกไม่ต้อง โน้มตัวมากครับเพราะว่าความสูงแกยกขึ้นมานี่ก็ถึงเลยครับ
ตีนี่ถึงหน้าคู่ชกได้สบายๆครับ
โพแก้วต้องโดนมาแล้วครับ ระดับโพแก้วโดนแทงจนน็อกมาแล้วครับสำหรับเพชรมรกต
ครับหมดยกที่สาม
แต่ว่าหมดยกที่สามสถานการณ์ลดลงมาเลยครับอุ้ยเสี่ยวป้อเริ่มเดินสู้ครับแล้วก็เซียนมวยชี้ว่า เพชรมรกตเหลือขยับต่อเพียงสองต่อหนึ่ง สองช่วงตัวครับ ลดลงมาเยอะพอสมควร แล้วก็มีอัดฉีดทางด้านของอุ้ยเสี่ยวป้อครับ ห้าหมื่น บาทครับ
เอาเลยครับเริ่มจะทำได้
ยกสี่ มาเลยครับได้ยาดีครับอุ้ยเสี่ยวป้อถีบดักไว้ก่อนแล้วต่อยหมัด
โอ้โหอาวุธนี่ถือว่าหลากหลายเลยครับ
มีทั้งหมัดทั้งเข่าทั้งแข้งครับ
นี่ครับเตะขวา กอดรัดเอว
แล้วโอ้โหโดนหักล้มเลยครับเพชรมรกต
ยกนี้นี่ล้มไปสองทีแล้วครับ
เอาเลยครับ
พยายามจะเดินเสียบขวาเข้าไป
ช่วงหมดยกต้องบอกว่ามีเสียงโห่พอสมควรครับสำหรับเพชรมรกตแฟนมวยก็บอกว่าขี้โกงขี้โกงนะ
ก็เห็นว่าอุ้ยเสือป้อนี่ทำได้เหมือนกัน
ใช่ครับแต่ราคานี่ยังไม่ค่อยมา
โดนดักเข่าเข้าไป พยายามจะตีซ้ายมาครับเด้งซ้าย มาครับอุ้ยเสือป้อเดิน
เดินเดินแต่ว่าเข้ามารับเข่า
ล็อก ล็อกตีได้ไม่ได้ครับ ตีซ้ายตีซ้ายแต่ก็ยังไม่ถนัดเลยครับ
เพชรมรกตแกนี่ เข่าแกนี่เกะกะเหลือเกินครับ สูงยาว
ครับพยายามเดินแทงแล้วครับนี่ครับเสียบขวาอุ้ยเสือป้อล็อกคอไว้เลยครับเสียบซ้ายมาตั้งกำแพง
อึ้งโอ้โหดูครับ
แกตีข้ามกำแพงเลยครับเพชรมรกต
ยกทีสูงเลยครับ ถึงหน้าอกเลยครับตีเข่าแต่ละดอกนี่
จับได้เลยครับ
อุ้ยเสี่ยวป้อมีแข้งครับ โอ้โหดูครับ จังหวะบิดมาอุ้ยเสี่ยวป้อดีดออกมาก่อน
ถีบ
ถอยมา
นี่ครับซ้าย เพชรมรกตตีซ้ายเข้าไป
อุ้ยเสี่ยวป้อทำยังไงครับตี ขี่ไว้ก่อนครับ ล็อกเชือกแล้วครับกรรมการธนงคุณพานิชครับต้องแยกออกมา เดินดันอยู่ครับอุ้ยเสี่ยวป้อ เพชรมรกตก็ไม่ยอมครับ
บิดออกมาตีซ้าย
โอ้โหดูครับ แทงต่อเนื่องครับ
ยกนี้ต่างฝ่ายต่างก็ทำได้ครับ อุ้ยเสือป้อนี่ก็
เพชร อุ้ยเสี่ยวป้อเริ่มจะหยุดออกอาวุธไปสักพักเลยครับโดนหนักเหมือนกันครับ โอ้โหดูครับเพชรมรกตจะ แข้งขากันนี่ต้องบอกว่าสูงยาวแล้ว ขัดขวางการออกอาวุธได้หมดเลยครับ ตั้งกำแพงทีนึงนี่บังไว้หมดครับ
นี่ครับเดินเสียบซ้ายแต่โต้มาเหมือนกันครับ เตะซ้ายอุ้ยเสี่ยวป้อเพชรมรกตพยายามจะล็อก นี่ครับ แกตีได้เรื่อยๆเลย
ช่วงปลายยกสี่เลยครับ
ก็ยังเดินอยู่ครับเพชรมรกต
เดินชนเลยครับตอนนี้ โอ้โหอุ้ยแต่ป้อก็ชูมือครับคิดว่าทำได้เหมือนกันครับ
ต่างฝ่ายต่างก็มั่นใจครับ
สถานการณ์ยังอยู่เพชรมรกตขยับเป็น สามหนึ่ง อีกครับ นี่ครับเสียงเชียร์เสียงตะโกนโห่ดังพอสมควรครับเพราะว่าหน้าเสือแกนี่แข็งเหลือเกินครับสำหรับเพชรมรกต แต่ว่าก็ยังทำได้ครับ ชิงดำนะครับยกห้าครับ
ไปครับ
อุ้ยเสี่ยวป้อครับ
ยกสุดท้าย ใครทำได้นี่ชนะแน่ครับยกนี้
แข้งซ้ายครับอุ้ยเสี่ยวป้อ
โอ้ยโดนหักมา ยังไงครับตีขวา
ยังไม่หล่นโอ้โหดูครับ ยังไม่หล่นแล้วตีคืนได้ครับอุ้ยเสี่ยวป้อก็ตีเพชรมรกตก็แลกครับ ขี่ไปเลยครับอุ้ยเสี่ยวป้อ มีโต้มีเถียงกันตลอดครับ
เอาเกี่ยวนิดนึงเสียจังหวะโดนซ้ายเลยครับ
อุ้ยเสี่ยวป้อมีแข้งซ้าย
พยายามจะเข่ายังไม่ถึงนะครับ นี่ครับเข่าแต่ก็ยังไม่ถึงเท่าไหร่มีฟันศอกด้วย
ขับศอก เดินเข้ามาติดเชือกอยู่ครับ
เดินครับเพชรมรกต เดินหน้าเสียบขวา อุ้ยเสือปอนี่แกรัดเอวแล้วทำได้ดีครับเอ้ายังไงครับจับเชือก
อ่ามีจับเชือกมีโอ้โห
แฟนมวยนี่ก็ตะโกนนะว่าเชือกเชือก
แต่ก็ไม่เป็นผลครับเดินต่อครับ
นะครับ
แทงครับเพชรมรกต สู้กันทุกยกจริงๆครับคู่นี้ เข็มขัดแชมป์เป็นเดิมพันครับ
เพชรมรกตยังไงครับเสียบได้ไม่ได้ครับขวา ตอนนี้ก็แลกวงในกันอุตลุดแล้วครับ ตั้งกำแพงไว้แกตีข้ามกำแพงเลยครับเพชรมรกตนี่ครับโอ้โห ตีเกือบถึงหน้าครับ
โอ้โห
ยกนี้นี่ต่างฝ่าย
เดินต่อ
ต่างก็ทำได้นะ นี่ครับดันมาแต่ก็โดนดักเข่าขวาครับ
เข้าไม่ถึงนะครับอุ้ยเสี่ยวป้อต้องเดินเข้าแล้วสถานการณ์เป็นรองครับ
มาถึงตรงนี้นี่ยังมองไม่ออกครับ
สูสีครับ แทง แทงรัวเลยครับอุ้ยเสี่ยวป้อ
ซอยยิกเลย
มีรอยยิ้มเล็กน้อยครับเพชรมรกตก็มั่นใจเหมือนกันครับ
อุ้ยเสือป้อล็อก แต่จังหวะการตีของอุ้ยเสือป้อนี่มันไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่
ครับดูไม่ค่อยชัดเจนครับ
เหมือนตีเอาอาการเฉยๆครับ ตีแต่ไม่ค่อยเจ็บเลยครับ
เอาโหแล้วก็ออกมาเต้นเลยครับช่วงปลายยกครับ
ต่างฝ่ายต่างมั่นใจ
หมดยกสุดท้ายครับ วัดดวงเลยครับสถานการณ์หมดยกนี่อยู่เพชรมรกตได้เปรียบ สี่หนึ่ง นะครับสี่ช่วงตัว ต้องดูว่ากรรมการจะให้มุมไหนครับ
นี่ครับโอ้โหและชูไปทางด้านเพชรมรกต ว.สังข์ประไพครับ
โอ้โหชนะคะแนนไม่เอกฉันท์ด้วยครับเพราะมีคะแนน สี่สิบแปด สี่สิบเก้า หนึ่งเสียงแล้วก็ สี่สิบเก้า สี่สิบแปด สองเสียงครับ
ครับก็ชนะสองต่อหนึ่งเสียง
แล้วก็ได้เข็มขัดรุ่น หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ไปที่ลุมพินีไปครองครับสำหรับเพชรมรกต
ครับนี่แหละครับสำหรับวันนี้นี่เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ